สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ petchpigz นะครับผมวันนี้มาในห้องอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาแต่งหน้า Everyday Look คนอาจจะเห็นแล้วว่าเพชรเคยทำ Everyday Look ไปแล้วจาก ห้า ขั้นตอนในคลิปก่อน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็น Everyday Look ในปีนี้แล้วกันนะครับผมมีการแต่งหน้าแบบเพิ่มเติมให้เรารู้สึกว่าดูดีขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มี step ที่ใกล้ๆเดิม แต่ว่ามันทำให้เราดูดีขึ้นมาดูกันในวันนี้นะครับผมสำหรับ Everyday Look ที่เพชรใช้ไปออกงานถ่ายรูปลองดูกันนะครับว่าเพชรแต่งหน้าเป็นแบบไหนนะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละฮะเริ่มนะครับผมแต่ง Everyday Look เหมือนเดิมใส่ที่คาดผมนะจ๊ะ จัดก่อน ปกติแล้วเวลาแต่งออกไปข้างนอกเวลาไปทำงานหรือว่าไปถ่ายรูปเล่นอะไรเงี้ยก็จะใช้ feel ประมาณนี้นะฮะผมขั้นตอนแรกอันนี้เลย primer นะครับผมของยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่เพชรเห็นในออนไลน์ก็เลยซื้อมานะครับผมทาลงไปใต้ตานะฮะ มันก็จะช่วยให้แบบว่ามันติดนานขึ้นอะไรเงี้ยให้แบบว่ามันแบบเครื่องสำอางติดนานขึ้นแล้วก็หน้าแบบว่าชุ่มฉ่ำหน่อยนะฮะก็ถูไปเลยปกติเราก็จะแบบแต่งหน้าออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะก็เป็น feel feel เนี้ยแต่ว่ามันจะไม่หนักหน้ามากเท่าไหร่นะครับต่อไป มือก็จะเหนียวๆหน่อย <laughs> ต่อไปก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะครับคอนซีลเลอร์เพชรใช้ของ NARS เป็นสีคัสตาร์ด ทับไปเลยคือกลบรอยใต้ตากับสิวนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนี่แหละครับตบๆลงไป คือเป็นคนใต้ตาดำมากอะถึงแม้ว่าจะนอนนอนเร็วก็ดำไม่รู้เป็นอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าภูมิแพ้ด้วย แทบๆไปนะใช้เวลาหน่อยขั้นตอนนี้สิวเต็มเลยสิวคือชอบขึ้นในเวลาอะไรเวลาทำงานนะครับ ปกติเป็นคนไม่ค่อยมีสิวเลยอะแต่ช่วงนี้แบบสิวเยอะมาก หรือว่าเพิ่งแบบเพิ่งเป็นวัยรุ่นไอ้ยะ ไอ้ยะ อืม เรียบร้อยนะครับกับคอนซีลเลอร์นะฮะอันต่อไปอันนี้จริงๆปกติถ้าเกิดไม่ได้ไปไหนแบบมากมายหรือว่าแบบไม่ได้ถ่ายรูปนานก็จะไม่ใช้ขั้นตอนนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เอาแบบเต็ม steam ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเป็น cushion นะครับของจงแซมมุนนั่นเองนะครับแตะนิดหน่อยพอบางๆไม่ให้แบบว่าหน้ามันนะครับ แล้วก็แปะเลยช่วงเนี้ยช่วง T-zone เนี่ยให้มันแบบว่าไม่วาวเนาะทุกคนเออจริงๆปกติก็คือแต่งหน้าถ่าย vlog ก็คือประมาณนี้แหละทับไปทับไปทับไป มาแตะรอบเดียวทั้งหน้าเลย เรียบร้อยดูว่าแบบอะไรมันแบบหายไปไหมถ้าเกิดแบบว่ายังมีรอยอยู่ก็แตะลงไปเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับ สิวเม็ดเริ่มเลยอ่ะ เศร้าใจเริ่มแต่งหน้าเองตั้งแต่แบบสมัยเป็นลีดอะไรเงี้ยก็คือต้องแต่งเองเพราะว่าเราจะรอช่างมาแต่งให้ตลอดก็ไม่ได้เนาะมันก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวแล้วก็ดูดีด้วยตัวเองอะไรอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นแป้งนะฮะผมจากรอร่านะครับผมเมอร์ซี่แป้งฝุ่นก็คือใช้นิดเดียวใช้จากฝาอะไรก็ได้อะแค่ฝาแล้วก็ กด tap tap ลงไปนะครับผมให้แค่หน้าไม่มันอะทุกคนไม่ต้องทาเยอะเพราะไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบให้รู้สึกว่าเหมือนแต่งหน้าอะไรเงี้ยคอด้วย สีได้เท่ากันนะครับ โอเคอ่ะแป้งเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับสำหรับ petchpigz นั่นคือ contour นะครับของของคาทิสก็คือไม่เห็นแบรนด์แล้วเพราะว่าใช้จนมันหายไปหมดแล้วนะฮะก็เบาๆเนาะ ใส่กรามเลยจ้า ง่ายๆขั้นตอนนี้ทุกคนทำง่ายๆก็คือใช้แปรงแบบเนี้ยใช้แปรงแบบเนี้ย ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ลากลงมาตรงนี้ จริงผู้หญิงก็ดูไปแล้วก็ทำตามได้นะฮะเบาๆเบาๆ original สันกรามหน่อยครับ ก็คือหน้าก็จะรู้สึกว่าเรียวลงมานิดนึงแต่ว่าพยายามอย่าเยอะเกินไม่งั้นเดี๋ยวหน้าสีน้ำตาลจะไม่ได้นะครับผมไปนะครับจมูกครับก็คือบีบๆหน่อย แล้วก็ ฟรี เป็นแบบการแต่งหน้าแบบอุปกรณ์น้อยนะครับใครอยากเอื้อเฟื้ออุปกรณ์ก็ก็ได้นะโอเคนะฮะไรดั้งนะฮะไรดั้ง ต้องมีดั้งนะครับโอเคประมาณนี้น่าจะได้นะครับผม อ่าอันนี้จริงๆก็ออกไปได้แล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้ติดการแต่งตานะครับผมเทรนด์กำลังมาต้องนิดหน่อยนะครับผมอ่ะใช้ของอันนี้ ซื้อมาจากเนี่ยมินิโซอ่ะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันคือสีเอ่อสีเบอร์ห้าสิบเอาไว้แบบทาเปลือกตานะฮะใช้แปรงอันกระจิ้วริ้วนะฮะ แล้วก็ ทาไปเลย ให้แบบตามีสีหน่อย feel แบบ ไอดอลเกาหลีทาเป็นศิลปะนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันต้องทายังไงเออปกติเมื่อก่อนก็แบบว่าก็แต่งตาให้น้องลีดอะชอบมากเลยอะมันเหมือนแบบว่าเราได้เรียนศิลปะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังทำไม่ได้ก็คือการเขียนคิ้วผู้หญิงอะยากมากเลยอะ ผมก็ทาไปประมาณนึงให้แบบว่าเออมีสีหน่อยแบบต่อหางคิ้วหน่อยๆอะไรเงี้ยเอ้ยหางตาครับเออต่อหางตาหน่อยๆนี้แล้วก็ ขอตาล่างด้วยอะ โอเคประมาณนี้น่าจะได้นะครับผมขอเติมน้ำตาลหน่อยๆก็ใช้ไอ้นี่แหละใช้ของ contour มากัน ลากลงมานิดนึงนะครับผมให้เชื่อมกับสันจมูก เนี่ยไอ้ยไอ้ยไอ้ยธรรมชาติสุดๆต่อไปเป็นคิ้วใช้ของนี่เลยเพื่อนเราเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมอีโดโลมีคิ้ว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 สีน้ำตาลครับเบอร์สองเราก็จะมาเขียนขอบตานิดหนึ่งเพราะว่าเพชรเป็นคนแบบว่าตาสั้นกว่าคิ้วนะครับขั้นตอนนี้คือแบบว่าได้เทคนิคมาจากช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยว่าแบบเออเพชรเติมหางคิ้วหน่อยไหมอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบเอ้ยหางตาหน่อยไหมเพื่อให้มันเท่ากับคิ้วแล้วมันจะดูโอเคด้วยความที่เราไม่มีดินสอเขียนขอบตาเราก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วเลยแล้วก็เขียนขอบตาล่างเล็กน้อยแบบนิดนึงนิดนึงให้มันแบบรู้สึกว่ามันคมขึ้นอะไรเงี้ยตาจะได้ดูไม่โลนมากอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ work นะหลังจากที่แบบทำมาหลายทีละเห็นปะแล้วก็เอาเนี่ยแหละเขียนคิ้วซึ่งให้เป็นคนคิ้วเยอะอยู่แล้วนะครับผมก็ระบายระบายไปเลยครับ <laughs> ให้มันแบบว่าเข้มแล้วก็ไม่มีรอยวาด ไป ปัดไปปัดไปปัดไป นี้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับการปัดคิ้ว ปัดคิ้วนะครับผมด้วย Etude House นะครับผมก็เป็นแบบว่าใสๆมัสคาร่าใสเพราะจะใช้มัสคาร่าที่มีสีไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับการปัดคิ้วอะไรเงี้ยเมื่อก่อนใช้แล้วก็แบบโห ดำมากคิ้วอะไรเงี้ยก็เลยปัดขึ้นไปเลยมันก็จะไม่มีสีแต่ว่าก็จะทำให้คิ้วมีความแบบว่าเรียงเส้นสวยงามแล้วก็ตั้งขึ้นนะครับ จุ่มได้เลย จริงๆถ้าออกออกไปแบบออกไปข้างนอกทุกวันอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไม่ต้องขั้นตอนนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเพื่อความเป็นที่สุดเนาะง่ายๆอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าหนักหน้าอะไรขนาดนั้นนะ โอเค แล้วก็สุดท้ายแล้ว finally นะครับเราจะแบบไปโล้นๆแบบนี้ไม่ได้นะครับผมแก้มเราต้องอมชมพูนะครับผมใช้นี่เลยนี่ Etude House Lover Cookie Brush สี สองศูนย์หนึ่ง Apricot Peach แพ็กเกจคือน่ารัก ลงไปนะครับผมเบาๆนะครับผมแก้มชมพูบ้างไม่ได้นะครับโปะลงไปเลย แก้มชมพูแล้วอ่ะแบบไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ด้วยตอนแรกคิดว่าจบแล้วลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่ะเอาผมลงก่อน ผมลงแล้วไอ้ยะขั้นตอนสุดท้ายแบบท้ายที่สุดอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ปากนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับใช้ทุกวัน Bobbi Brown Extra Lip Tint นะครับสี Bear Punch ไป ก็จะเป็นลิปมันที่ออกสีนะครับผมเห็นเห็นสีปะสีคือขนาดนี้เลยนะแต่จริงๆทาลงไปก็คือมันก็จะแบบชมพูอ่อนๆเป็นแบบลิปมันที่แบบผู้ชายใช้ได้นะเรียบร้อยแล้วเนี่ยสำหรับนี่ Everyday Look ที่ออกไปถ่ายรูปเล่นได้ แล้วก็ไปทำงานก็ได้นะครับ ไปถ่ายรูปรีวงรีวิวหรือไปคาเฟ่อะไรเงี้ยสมัยนี้ก็ใช้ได้นะครับ เท่านี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยสำหรับผู้ชายนะครับ หรือว่าคุณผู้หญิงถ้าดูแล้วก็ชอบก็ทำตามก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่ดูคลิปนี้จนจบนะฮะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง petchpigz ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยนะฮะผมแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้แต่งหน้าแบบไหนอีกนะครับผมก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะครับถ้าเกิดทำได้ก็จะทำนะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดอันไหนที่แบบยังไม่มีอุปกรณ์เดี๋ยวจะอาจจะลองไปซื้อดูนะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ Final Look นะครับผมไป บ๊ายบาย